สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตากุหลาบกันนะครับ ซึ่งกุหลาบเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้จักเนาะก็จะเป็น พืชที่ นิยมกันนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่มีราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เขานิยมกันก็คือใช้วิธีการติดตานะครับ เนื่องจากว่าหนึ่งตาเนี่ยสามารถพัฒนาเป็นหนึ่งต้นได้นะครับ อย่างเช่นกุหลาบในสวนนี้เนาะทุกต้นเนี่ยก็ได้มาจากการติดตาทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งๆที่วิธีการอื่นอย่างเช่นปักชาม อย่างเช่นตอนกิ่ง หรือว่า grafting ก็สามารถทำได้ แต่ว่านิยมที่สุดก็คือการติดตานะครับ เพราะว่าเราต้องพยายามให้ได้หนึ่งตาหนึ่งต้นนะครับหนึ่งตาหนึ่งต้นเนาะนะครับอ่ะ นี้ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับก็จะมีต้นตอนะครับ หรือว่าในส่วนของ rootstock นะครับ หรือว่าต้นตอเนี่ยนะครับ ก็นิยมกันก็คือเป็นเรียกว่ากุหลาบป่านะครับ กุหลาบป่านะครับ ซึ่งก็จะมีหนาม เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนะครับ เราต้องเด็ดหนามออกนะครับ เด็ดหนามออกนะ ก็โดยใช้มือเนาะใช้มือเนี่ยของเราเนี่ยนะครับ ดันหนามเนาะดันหนาม นะครับ มือเราเนี่ยดันหนามนะ จะดันเข้าหรือดันออกก็ได้นะครับ ใช้มือง่ายที่สุดเลยนะครับ นะมีมีเท่าไหร่ก็ออกให้หมดนะครับ จาก จาก พื้นดินเนี่ยนะครับ จากโคนเนี่ยนะครับ ขึ้นไปจนถึงประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราจะทำงานติดตานะครับ เพราะฉะนั้นจากส่วนโคนจนถึงความสูงประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ เราก็จะเอาหนามออกนะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าตรงข้อเนี่ยเนาะก็จะมีตาของต้นตอ เราต้องเอาออกเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ทุกข้อก็จะมีตาอยู่นะครับ เราต้องเอาออกนะครับ ถ้าไม่เอาออกนะ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ไอ้ตาของต้นตอเนี่ยมันจเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะแย่งน้ำแย่งอาหารสุดท้าย ตาพันธุ์ดีของเราพันธุ์ดีของเรา มันก็จะฝ่อไปแล้วก็จะตายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอาออกนะครับ ออกจำนวนเท่าไหร่ก็คือจากโคนเนาะมีกี่ตา มีกี่ข้อ ก็ออกให้หมดนะครับ โดยใช้มีดนะครับ มีด นะ มีดเฉือนออกให้หมดเลยนะครับ ก็เอาออกนะครับ แต่ว่าตาไหนถ้าเกิดมันมีรากอย่างนี้ก็ต้องเฉือนระวังระวังนิดนึงนะครับ ก็เฉือนลึกเข้าไปจนถึงเนื้อไม้นิดนึงนะครับ เพราะถ้าเฉือนตื้นเกินไปนะครับ เฉือนตื้นเกินไปเนี่ย มันก็ยังแตกออกมาได้นะครับ เพราะนั้นเฉือนให้เข้าเนื้อไม้นิดนึงนะ แบบนี้นะครับ เฉือนให้เข้าเนื้อไม้นิดนึงนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น เตรียมความพร้อมเบื้องต้นของต้นตอนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเตรียมความพร้อมของ พันธุ์ดีของเราหรือว่าไซออนนะครับ กิ่งพันธุ์ดีของเรานะครับ ก็เบื้องต้นเนาะ ก็ให้เราตัดใบออกนะครับ ตัดใบออกหรือว่าจะเด็ดหนามออกก็ได้นะครับสำหรับพันธุ์ที่มีหนาม อันนี้ชื่อพันธุ์ชัวเอมมานูเอลนะครับ เป็นพันธุ์ที่มีหนาม เพราะฉะนั้นเด็ดหนามออกเนาะก็เช่นเดียวกัน นะครับ ก็มือใช้มือเรานี่แหละครับ ดันหนามออกนะครับ เด็ดออกแล้วก็เอาวางไว้ที่ ในถุงต้นตอนี่แหละครับ ก็เอาหนามออกนะ เพราะถ้าไม่เอาออกนะ มันจะ ตำมือเราตอนหลังนะครับ ตอนที่เราทำงานนะครับ แล้วมันก็จะตำ เทปพลาสติกที่เรา ปิดมันตอนที่เราติดตานะครับ ขาดแล้วก็มัน ไซออนตาพันธุ์ดีของเรามันก็จะคายน้ำนะครับ แล้วก็จะแห้งน้ำได้ แล้วก็น้ำเข้านะครับ เพราะฉะนั้นต้องเด็ดน้ำออกเนาะ ก็เด็ดออกให้หมดนะครับ หนามเล็กหนามน้อยหนามหลักนะครับ เด็ดออกให้หมดเลย ใบนะครับก็ตัดออกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าไม่ต้องตัดจนที่มันไปชิดตามากเกินไปเนาะ ให้เหลือ ไว้นิดนึงสำหรับเวลาที่เราพันเทปมันจะได้ป้องกันตาไม่ให้มันช้ำนะครับ ก็ตัดสั้น นะครับ ตัดให้สั้นนะ ไม่ไว้ยาวแล้วก็ไม่ไว้สั้นเกินไปนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ไว้ไม่ใช้วิธีการเด็ดใบออกนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เด็ดใบออกเนี่ยบางทีมันอาจจะฉีกได้นะครับ ผมก็จะมักใช้มีดเนาะใช้มีดตัด อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ขั้นตอนการเตรียมความพร้อมของ ต้นตอแล้วก็ แล้วก็พันธุ์ดีของเรานะครับ ก็ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะเห็นว่า นะครับใน พันธุ์ดีของเราเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกตาเนาะเราก็ต้องพยายามเลือกตาที่มันเขียวๆอวบๆนะครับ แบบนี้นะครับ เขียวๆอวบๆเต่งๆแบบนี้นะครับ คือถ้าตาที่มันแฟบๆซีดๆนะครับ ออกสีดำๆ หรือว่าตาที่มันแตกมาแล้วยาวๆแบบนี้นะครับ เราก็ไม่ควรใช้นะครับ เอาตาที่มันเต่งๆเขียวๆนะครับ เต่งๆเขียวๆนะครับ แบบนี้นะครับ เต่งๆเขียวๆนะครับ เลือกตาแบบนี้ มันจะติดดี พอติดดีแล้วเนี่ยหลังจากที่มันติดเนาะมันจะเจริญเติบโตได้ดีในตอนหลังนะครับ ถ้าเกิดเราเอาตาดำๆรีบๆมา หรือตาที่มันแตกออกมาระดับหนึ่งแบบนี้แล้ว โอกาสติดจะไม่ค่อยมี หรือว่าติดแล้วแต่อาจจะไม่ค่อยแตก ออกมาเป็นต้นใหม่นะครับ หลังจากที่เราเตรียมความพร้อมเบื้องต้นแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาเริ่มการติดตากันเลยนะครับ ก็ในเบื้องต้นเนาะทำบาดแผลที่ต้นตอก่อน นะครับทำบาดแผลที่ต้นตอก่อนนะครับ ซึ่ง ตำแหน่งความสูงของ เอ่อต้นตอที่เราจะทำบาดแผลเนี่ยก็จริงๆก็ประมาณถ้าของผมก็ประมาณ ประมาณ สิบห้า เซนนับจากพื้นนะครับ จากพื้นประมาณ สิบห้า เซนแต่บางทีถ้าทำ tree rose นะครับก็อาจจะสูง ห้าสิบ เซนหรือเป็นเมตรก็มีนะครับ แต่นี้ก็จะเป็นพื้นฐานทั่วไปก็ประมาณสัก สิบห้า เซนนะครับ ก็หาตำแหน่ง นะครับช่องว่างที่ไม่ใช่ เฉือน เฉือน เฉือนต้นตอแล้วเนาะทำรอยรอยแผลแล้วเนี่ยมันผ่านมันผ่านข้อนะครับ เราหาตำแหน่งนั้นเนาะไม่เอาตำแหน่งที่ว่าโอ้เฉือนไปแล้วมันผ่านข้ออย่างเงี้ยมันจะแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้นะตำแหน่งนี้ก็เหมาะสมใช่ไหมครับ แต่ถ้าตรงนี้เราไม่เอานะเพราะว่ามันผ่านข้อเวลาเราเฉือนมันจะแข็งนะครับ หาที่มันเรียบๆแบบนี้นะครับ ก็วิธีการทำนะครับ ก็สำหรับคนที่ ถนัดมือขวาอย่างผมเนี่ยนะครับ ก็ถือมีดมือขวานะครับ แล้วก็มือซ้ายจับต้นตอไว้นะครับ ก็จับมีดที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เนี่ยครับ ก็สำหรับคนที่ถนัดมือขวาอย่างผมนะครับ ก็ให้จับมีดแบบนี้นะ ถ้าเกิดได้ตำแหน่งที่ที่เหมาะสมแล้วนะครับ ก็จับในลักษณะแบบนี้นะครับ มือซ้ายเนี่ยล็อกต้นไว้นะครับ ไม่ให้มันขยับเขยื้อนไปไหนเนาะ แล้วครับมือขวาก็จับมีดแล้วก็วางลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างนะครับ พร้อมที่จะดันมีดขึ้นนะครับ แผลแรกเราดันมีดขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ แนวเฉียงนิดนึงนะ อย่าลึกเกินไป เพราะว่าลึกเกินไปมันก็จะเข้าเนื้อไม้มากเกินไปนะครับ ก็จะเฉือนลำบากนะครับ ก็ดันมีดเดียวนะครับ ไม่ใช่ขยับไปขยับมาเนาะ รอยแผลจะไม่เรียบ แล้วก็คมมีดเนี่ยสำคัญมากนะ ต้องคมมากๆนะครับ ไม่งั้น เนื้อเยื่อมันจะยุ่ย โอกาสติดมันจะน้อยนะครับ มันก็จะเน่าได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็เฉือนขึ้นไปนะครับ ประมาณสักเซนหนึ่งบวกลบอะไรประมาณนี้ครับ เข้าเนื้อไม้นิดนึงนะ อันนี้เรียกว่า chip นะครับ chip budding เนาะ หรือ modify chip นะครับ แล้วก็ เฉือนให้ขาดนะครับ แต่ว่าอย่าขาดหมด เหลือ เหลือเศษไว้นิดนึงนะครับ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับ นี่ด้านบนนะ ส่วนด้านล่างนะครับ จับลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เฉือนลงนะครับ แบบนี้นะ เช่นเดียวกัน ก็ให้มีติ่งไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวตาพันดีเราจะเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนตาพันดีหรือว่าไซออนนะครับ เราก็เอาส่วนโคนเนี่ยชี้ไปข้างหน้าก่อนนะครับที่ผมถนัดนะครับ แล้วก็เลือกตาที่มันเต่งสมบูรณ์เขียวดีนะครับ ก็จับมีดจับมือนะครับจับมีดวางมือลักษณะแบบนี้นะครับ นิ้วชี้ก็ล็อกนิ้วชี้ซ้ายก็ล็อกกิ่งด้านล่างไว้นะครับนิ้วชี้ขวาก็ ล็อกกิ่งด้านล่างไว้เช่นเดียวกันนะ หัวแม่มือทั้งสองข้างก็ดันมีดไปนะครับ แบบนี้นะครับเคลื่อนเนื้อไม้นิดนึงนะ กะความยาวนะครับของแผ่นตาของเราเนี่ยนะครับให้ใกล้เคียงนะครับหรือว่าสั้นกว่ารอยแผลที่เราทำไว้ต้นตอเนี่ยนิดนึงเพื่อให้มันสามารถเสียบเข้าไปได้นะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ ก็กลับด้านนิดนึงนะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอาตาพันดีของเรานะครับ เข้าไปเสียบ ตรงต้นตอตามรอยแผลที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ เนี่ยประมาณแบบนี้นะครับ คือถ้าตาพันดีของเรา มันมีขนาดใกล้เคียงกับรอยแผลเนาะก็แปะตรงกลางได้เลยแต่ถ้าตาพันดีของเรานะครับ มีขนาดเล็กกว่าต้นตอมากเราก็ชิดซ้ายหรือชิดขวานะครับเพื่อให้แนวเนื้อเยื่อเจริญเนี่ย มัน ติดกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็พัน พันเทปเนี่ยนะครับเทปติดตาต่อกิ่งนี้นะครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำเนาะเพื่อป้องกันการคายน้ำของ ใส่เอ่อของตาของเราตาพันดีของเรานะครับไม่ให้มันคายน้ำหรือว่าแห้งเร็วเกินไป นะครับ พันเนี่ยพันจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับพันจากด้านล่างขึ้นข้างบน เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าง่ายเกินไปนะครับพันจากด้านล่างขึ้นข้างบนเนาะ เพื่อไม่ให้มันน้ำ เข้าง่ายเกินไปเกิดถ้าเกิดน้ำเข้า ตาพันดินเราก็จะเน่านะครับ นะพันจากด้านล่างขึ้นข้างบนเพื่อไม่ให้ น้ำเข้านะครับ พันนะครับเพื่อลดการคายน้ำของไซออนและพันจากด้านล่างขึ้นข้างบนเพื่อไม่ให้น้ำเข้าง่ายเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นอันเสร็จวิธีการติดตากุหลาบนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ประมาณสัก หนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือน เราถึงจะมั่นใจว่าตาพันธุ์ดีของเราเนี่ยติดแล้วนะครับหนึ่งเดือนเราถึงจะมั่นใจว่าตาพันธุ์ดีของเรา ติดแน่นอนนะครับซึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับถ้าเกิด พันธุ์ดีของเรายังเขียวแบบนี้นะครับยังเขียวแบบนี้เนาะ ก็แสดงว่าติดแล้วนะครับก็แสดงว่าติดแล้ว เราก็จะเริ่มบังคับตาพันธุ์ดีของเราเนี่ยให้มันแตกเป็นยอดใหม่ขึ้นมานะครับโดยการตัด กิ่ง นะครับของต้นตอที่เหลือเนี่ยออกให้หมดที่เราเหลือไว้ตอนแรกนะครับออกให้หมดเลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่บังคับตาพันธุ์ดีของเราให้มัน แตกเนี่ยนะครับหรือว่ากระตุ้นให้มันแตกเนี่ย ตัดยอดเนี่ยของของต้นตอเนี่ยนะครับออกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเราก็สามารถแกะ นะครับผ้าเทปเนี่ยออกได้นะครับแกะผ้าเทปออกได้นะครับ ซึ่งหลังจากแกะผ้าเทปออกแล้วเนี่ยเนาะ ก็จะมี อ่ามันก็จะเริ่มแตกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ พันธุ์ดีของเราก็จะเริ่มแตกออกมานะครับเป็นยอดใหม่นะเป็นยอดใหม่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆพัฒนาเนาะไปตามลำดับของมันนะครับ ก็จะเจริญเติบโตมาเป็นเริ่มเป็นต้นแล้วนะครับนะเป็นต้นแบบนี้ ก็หลังจากนั้นเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับจนมันเป็นต้น ต้นที่เป็น พันธุ์ดีมีออกดอกที่นี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับการติดตากุหลาบนะครับถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยต้องการติดต่อเพิ่มเติมแล้วก็ติดต่อมาที่ภาควิชาพืชสวนนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ